สวัสดีค่ะ พบกับบ๊วยอีกเช่นเคยนะคะ สถานที่คุ้นเคยมากๆเลยนะคะ ก็คือเซ็นทรัลพระราม2สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊วยจะพามาชม Ford Next Gen Ranger XLT ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 934,000 บาทนะคะเป็นรุ่นยอดนิยมนะคะสำหรับตัวเก่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวบ๊วยจะพามาชมกันที่โฉมใหม่ แล้วก็สีพิเศษสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูความเดิมๆของตัว XLT กันนะคะ เผื่อว่าตกแต่งกันได้บ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะมีโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวสีดำเงานั่นเองนะคะ จะเป็นชุดกันชนนะคะที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมห่วงลากจูงที่ด้านล่างนะคะ ให้หนึ่งฝั่งนั่นเองสำหรับด้านฝากระโปรงที่บุขึ้นมานะคะ ที่มีมิติแล้วก็ความใหม่ของตัวนี้นะคะ ก็คือตัวไฟหน้าอีกเช่นกันค่ะ ไฟหน้าทรง C-cam นะคะ มาพร้อมกับ โคมแบบ Multi Reflector ค่ะ ในส่วนของ Daytime ก็ยังมีให้อยู่นะคะ เป็นขอบแบบนี้เลยนะคะ แสดงผลเวลาตอนที่เราใช้งานรถนะคะ ได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ สวยงามมากๆเวลาอยู่บนท้องถนนนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ เป็นโคม multi นั่นเองนะคะ ตัดขอบด้วยสีโครเมียมนะคะ ก็เหมือนเป็นแบบเอกลักษณ์ของตัว XLT นะคะ รุ่น Next Gen เราจะมีคิ้วล้อมาให้อยู่แล้วนะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วให้บังโคลนมาด้วยนะคะ ด้านในนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนกับตัวห้องเครื่องได้โดยตรงนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ จะเป็นของ Bridgestone นั่นเอง จะเป็นแม็กขอบ 17 กระจกมองข้างนะคะ แบบพับอัตโนมัติ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอัตโนมัติอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะไม่มี blind spot นะคะ ด้ามจับนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีน้ำเงิน แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะติดตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เรามีทั้งตัวครอบเข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวรองนั่นเองนะคะ แล้วก็บันไดด้านข้างนะคะ มีมาให้แล้วนะคะ กับตัวรถนะคะ ซึ่งความสูงของการลุยน้ำนะคะ ลุยได้ถึง 80 เซน เดี๋ยวพาไปดูกันที่ภายในค่ะ ภายในเป็นไงบ้างคะ ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ คอนโซลดีไซน์ใหม่นะคะ เริ่มที่ตรงนี้นะคะ ช่องวางสัมภาระมีให้นะคะ เผื่อวางโทรศัพท์นั่นเองนะคะ แล้วก็ ช่องใส่ของด้านล่างนะคะ เปิดใช้ได้เลย แอร์นะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ ทรงหน้าตาคล้ายๆนะคะ จะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ และก็ signature นะคะ ก็คือหน้าจอตรงกลางนะคะ ขนาด 10.1 นิ้วสั่งงานตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ให้นะคะ มาพร้อม Wireless Charger ให้อีกเช่นกันค่ะ แล้วก็ช่องต่อ USB นะคะ Type C ให้นะคะ ปุ่มปรับการทำงานของรถนะคะ แล้วก็หัวเกียร์แบบ Select Shift นั่นเองค่ะ อันนี้ก็มีช่องใส่กุญแจให้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะคะสำหรับ ด้านในของ Next Gen นะคะ ตัว XLT ก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ก็หลายท่านอาจถามนะคะว่าได้เป็นเบาะอะไร อันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ จะต่างกับตัวสปอร์ตที่ได้เบาะหนังนะคะ เบาะผ้าแบบพรีเมียมนะคะ แล้วก็นั่งสบายไม่ลื่นนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะ หน้าปัดตรงหลังพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะคะ ก็แสดงผลนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เป็นแบบกราฟิกแล้วก็พวงมาลัยแบบ e-touch นะคะ สวยงามมากๆค่ะ พวงมาลัยเบาค่ะ ขับสบายนะคะ พร้อมปุ่ม multi function นะคะ การใช้งานนะคะ ดีมากๆค่ะ ด้านท้ายนะคะสำหรับกระบะนะคะ จะมีขอบกระบะมาให้นะคะ พร้อมช่องต่อนะคะ ตัวการทำงานนะคะ อย่าง C-clamp นะคะเราพร้อมไม้บรรทัด ส่วนด้านในนะคะ จะไม่มี liner มาให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ จะเป็นโคมแบบ multi นั่นเอง จะเป็นหลอดไส้อยู่นะคะ คล้ายๆกับตัวเก่า ในส่วนของด้านท้ายตัวนี้นะคะ จะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ กล้องถอยนั่นเองนะ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนยังมีให้อยู่นะกันชนท้ายก็จะมีพร้อมกับกันลื่นมาให้แบบนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 29,000นะคะสำหรับ XLT เกียร์ออโต้นะคะ หรือว่าจะเลือกรับเป็นชุดแต่งนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ยังไงก็สอบถามและคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปุ้ยขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้านะคะ เจอกับรถคันไหนก็อย่าลืมติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ